สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ แม่เข้าโรงพยาบาลต้องใช้เงินด่วน ผมตัดสินใจโทรไปหลอกเอาเงินคนอื่น จนโทรติดยายวัยเจ็ดสิบ ความคิดผมก็เปลี่ยนไป เมื่อไม่นานมานี้นะครับ เว็บไซต์ต่างประเทศได้มีการนำเสนอเรื่องราวของชาวเน็ตท่านหนึ่ง โดยเรื่องราวมันมีอยู่ว่า หลังจากจบวิทยาลัย เขาได้ทำงานเป็นช่างฝีมือในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง เงินเดือนประมาณ สองหมื่น ต่อเดือน และมีแฟนตอนอายุ ยี่สิบหก ปี อยู่ๆ เขาก็ได้รับข่าวร้ายจากทางบ้านว่า แม่ของเขาถูกรถจักรยานยนต์ชนได้รับบาดเจ็บ กระดูกหักหลายที่ ตอนนี้กำลังนอนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ยังไม่พ้นจากขีดอันตราย ทางโรงพยาบาลบอกว่าถ้าไม่รีบรักษา แม่ของเขาคงจะอยู่ได้อีกไม่นาน และสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกเสียใจและผิดหวังมากที่สุดก็คือ ความเย็นชาของญาติๆ ปกติจะเห็นทุกคนจะทำดีกับบ้านเขา แต่พอแม่ของเขาประสบอุบัติเหตุเท่านั้น ต่างคนก็ต่างพากันตีจาก และไม่ยอมให้ยืมเงินสักบาท วันนั้นก่อนที่แม่ของเขาจะทำ ซี ที สแกน จึงจำเป็นต้องย้ายเตียงไปห้องอื่น เขาคนเดียวย้ายเตียงไม่ไหว อยากจะขอความช่วยเหลือจากญาติๆของคนไข้รายอื่น แต่ก็ไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเขา เขาคิดไม่ถึงจริงๆว่าทุกคนจะเย็นชากับเขาถึงขนาดนี้ คืนนั้นนะครับ หลังจากที่แม่ของเขานอนหลับแล้ว เขาออกมานั่งร้องไห้นอกโรงพยาบาลคนเดียว อาจจะเป็นเพราะรู้สึกแค้นกับความเย็นชาของทุกคน บวกกับกำลังเดือดร้อนเรื่องเงิน เขาได้โทรหาเพื่อนของเขาที่ทำอาชีพสแกมเมอร์ และเริ่มเข้าร่วมเป็นสแกมเมอร์ หลอกเอาเงินจากคนอื่น ตอนที่เขาเริ่มต้นทำไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ เขาพยายามกดโทรหลายเบอร์ แต่ก็ไม่ติด จนถึงเบอร์ที่หก ก็มีหญิงชราคนหนึ่ง ได้รับสายของเขา เขารู้สึกดีใจว่าคนที่เขาโทรไปหลอกเป็นหญิงชรา เพราะว่าคนแก่โดนหลอกง่าย และอีกอย่างคนแก่ส่วนใหญ่จะหูไม่ดี คงฟังไม่ออกว่าเขาเป็นใครกันแน่ แม่ครับ นี่ลูกชายแม่โทรมานะ ลูกเพิ่งเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่ แม่กินข้าวหรือยัง นี่เป็นครั้งแรกที่เขาโทรไปหลอกลวงคนอื่น เขามีความรู้สึกว่าตัวเองทำผิด กินแล้ว กินแล้ว ลูกเป็นยังไงบ้าง หญิงชราที่อยู่ปลายสายเงียบไปสักพัก แล้วก็ตอบเขากลับมาโดยไม่มีความสงสัยใดๆ แม่ครับ ลูกไปชนคนอื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส ตอนนี้ต้องการเงิน แม่ส่งเงินมาให้ลูกหน่อยได้ไหม เขาเริ่มที่จะหลอกเอาเงินกับหญิงชราที่อยู่ปลายสาย ทำไมลูกไม่ขับรถดีๆล่ะ แล้วลูกล่ะ เจ็บที่ไหนไหม หญิงชราที่อยู่ปลายสายถามกลับมา คุยไปคุยมาครึ่งชั่วโมงผ่านไป หญิงชราที่อยู่ปลายสายก็ไม่ได้แสดงท่าทีว่าจะไปโอนเงินให้ และก็ยังไม่ได้สงสัยอะไร เขารู้ตัวว่าหญิงชราคงหลอกได้ยากเลยตัดสินใจว่าจะวางสายแล้วโทรหลอกคนอื่นต่อ แม่นอนพักผ่อนเถอะแค่นี้ก่อนนะแม่ เขาพูดกับหญิงชราที่อยู่ปลายสายแต่จู่ๆหญิงชราที่อยู่ปลายสายก็ร้องไห้ขึ้นมาเธอบอกว่าลูกชายของเธอเสียชีวิตเมื่อสองปีก่อนเสียงของเขาคล้ายกับเสียงของลูกชายเธอมาก เธอเลยไม่ยอมวางสาย หญิงชราที่อยู่ปลายสายขอร้องเขาว่า ขอให้พูดคำคำหนึ่งกับฉันได้ไหม ขอแค่คำเดียวก็พอเขาเลยพูดกับเธอว่า แม่ดูแลตัวเองให้ดีๆนะ หลังจากวางสายไปเขาก็นึกถึงแม่ที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลของเขาขึ้นมา เขาก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่ไปหลอกลวงใครอีกแล้ว และนานๆเขาก็จะโทรไปหาคุณแม่แปลกหน้าคนนั้นบ้าง นี่ไงเบอร์ที่ผมโทรไป ผมได้ตั้งชื่อผู้ติดต่อเป็นคุณแม่อีกคนของผม เขาได้เปิดโทรศัพท์ของเขาให้เพื่อนของเขาดู ก็จบลงไปแล้วนะครับ หลังจากที่ทุกคนได้ฟังคลิปนี้จบแล้วทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ